เพื่อนของน้องๆที่คบอยู่เป็นเพื่อนแท้หรือเพื่อนเทียม คอมเมนต์มาเลย ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ และเราก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะ เพื่อนแท้การรู้ใจ
แกฉันฝากซื้อข้าวกะเพราไก่ไม่ใส่พริกไข่ดาวไม่สุกขอบไหมฉันรู้ใจแกหรอกนาแกกินแบบนี้ทุกวันเลย
เพื่อนเทียมการรู้ใจ
แกฉันฝากซื้อข้าวหน่อยนะเอาเหมือนเดิมแกก็บอกฉันมาตรงๆเลยสิว่าจะกินอะไรไอ้ที่เหมือนเดิมของแกอ่ะใครจะไปจำได้
เพื่อนแท้ความลับ
ฉันมีความลับจะบอกอ่ะแต่แกอย่าไปเล่าให้ใครฟังนะฉันขอสาบานด้วยเกียรติของลูกเสือเนตรนารีเก่าทุกคำที่แกเล่าให้ฉันฟังจะไม่มีวันกระเด็นออกจากปากฉันได้เลย
เพื่อนเทียมความลับ
แกฉันมีความลับจะบอกแต่แกต้องสัญญากับฉันนะว่าจะไม่เล่าให้ใครฟังเออฉันไม่เล่าให้ใครฟังหรอกนะที่พูดเมื่อกี้โกหกนะเรื่องเด็ดขนาดเนี้ยฉันต้องกระจายข่าวไปให้ทั่วแล้วแหละ
เพื่อนแท้เมื่อเพื่อนออกเดท
แกวันนี้ฉันจะไปออกเดทครั้งแรกฉันแต่งตัวเป็นยังไงบ้างไหนฉันขอสำรวจดูสิเสื้อผ้าหน้าผมก็โอเคปากก็มีสีหน้าก็ไม่ซีดถ้าผู้ชายเห็นนะต้องประทับใจในตัวแกแน่เลยมั่นใจในตัวเองเข้าไว้
เพื่อนเทียมเมื่อเพื่อนออกเดท
แกวันนี้ฉันจะไปออกเดทครั้งแรกฉันแต่งตัวเป็นยังไงบ้างก็ไปแบบนี้นี่แหละจะอะไรนักหนากับเดทแรกถูกปฏิเสธกลับมาอย่าร้องไห้ฟูมฟายกลับมาหาฉันล่ะ
เพื่อนแท้การดูแล
อุ๊ยแกขี้ตาเต็มตาแกเลยอ่ะมานี่มาเดี๋ยวฉันเช็ดให้หืมขอบใจมากเลยนะแก
เพื่อนเทียมการดูแล
หืมขี้ตาเต็มตาเลยอ่ะฉันไม่บอกหรอกปล่อยให้ขายขี้หน้าไปเลยมีอะไรติดหน้าฉันหรออ๋อเปล่าไม่มีอะไร
เพื่อนแท้เมื่อเพื่อนอกหัก
แกฉันอกหักอีกแล้วอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรนะแกแค่ผู้ชายเร็วๆคนนึงปล่อยมันไปเถอะฉันเชื่อว่าสักวันแกต้องเจอคนที่ดีกว่านี้แน่นอนฉันเป็นกำลังใจให้
เพื่อนเทียมเมื่อเพื่อนอกหัก
เขาทิ้งฉันไปแล้วอ่ะแก <laughs> เห็นไหมฉันว่าแล้วฉันว่าเคมีแกกับเขาอ่ะมันไม่เข้ากันตั้งแต่แรกแล้วยังไงก็ไปกันไม่รอดถ้าอย่างนั้นคนเนี้ยฉันขอนะ
เพื่อนแท้การแบ่งปัน
นี่แกยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหมพอดีว่าฉันรีบอ่ะก็เลยยังไม่ทันได้กินฉันมีน้ำเต้าหู้นะแกเอาไปกินสิไม่เป็นไรแกก็ยังไม่ได้กินข้าวนี่เฮ้ยไม่เป็นไรงั้นเรามาแบ่งกันคนละครึ่งนะ
เพื่อนเทียมการแบ่งปัน
สายแล้วทำไมแกยังไม่กินข้าวพอดีว่าฉันรีบอ่ะก็เลยยังไม่ทันได้กินขอโทษนะคือฉันมีน้ำเต้าหู้แค่ขวดเดียวอ่ะคงแบ่งให้แกกินด้วยไม่ได้หรอกไม่เป็นไร
เพื่อนแท้ความห่วงใย
แม่แกยังไม่มาอีกหรอ นี่ก็ค่ำแล้วนะ แกกลับบ้านก่อนฉันไปเลย ไม่ต้องเป็นห่วงฉัน ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ว่ายังไงฉันก็จะอยู่เป็นเพื่อนแก ฉันจะไม่มีวันทิ้งแกเด็ดขาด
เพื่อนเทียมความห่วงใย
เมื่อไหร่แม่แกจะมาเนี่ยค่ำแล้วนะ อีกสักพักก็น่าจะถึงแล้วแหละ ฉันไม่รอเป็นเพื่อนแล้วนะ เสียเวลา
เพื่อนแท้เมื่อเพื่อนรู้สึกไม่มั่นใจ
ช่วงเนี้ยฉันรู้สึกตัวเองอ้วนขึ้น หน้าก็บาน ฉันไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเลย ถ้าอย่างนั้นฉันจะลดน้ำหนักไปพร้อมกับแก เราจะผอมไปด้วยกัน
เพื่อนเทียมเมื่อเพื่อนรู้สึกไม่มั่นใจ
ช่วงเนี้ยฉันรู้สึกอ้วนขึ้นยังไงก็ไม่รู้ ตัวอวบๆไปหมดเลย ก็นั่นน่ะดิ ฉันว่าแกอ้วนขึ้นเยอะเลย อย่างกับกินหมูไปสิบตัวแน่ หุ่นไม่ดีก็ต้องทำใจหน่อยนะ
เพื่อนแท้เมื่อถ่ายรูป
แกถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิ ได้เลย ฉันจะถ่ายรูปให้แกเป็นร้อยๆรูปเลย แล้วแกค่อยไปเลือกรูปที่สวยที่สุดละกัน โอเคเลย
เพื่อนเทียมเมื่อถ่ายรูป
แกถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิ ได้สิ อ่ะ เสร็จแล้ว รูปเดียวเองเหรอ จะถ่ายอะไรเยอะแยะเล่า
เพื่อนแท้เมื่อทานข้าวร่วมกัน
ค่าอาหารสองร้อยเดี๋ยวเรามาหารกันคนละร้อยนะแก โอเค สัญญานะว่าเราจะมากินอาหารร้านนี้ด้วยกันอีก
เพื่อนเทียมเมื่อทานข้าวร่วมกัน
ค่าอาหารสองร้อยอะแก เดี๋ยวเราแชร์กันนะ อุ๊ย ฉันลืมเอากระเป๋าตังมา เดี๋ยวแกออกให้ฉันไปก่อนแล้วกันนะ ลืมเงินทุกครั้งที่มากินข้าวด้วยกันแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ
เพื่อนแท้เมื่อเพื่อนมีความสุข
ฉันเห็นแกมีความสุข ฉันก็มีความสุขไปด้วย
เพื่อนเทียมเมื่อเพื่อนมีความสุข
ฉันไม่ชอบเห็นเวลาที่แกมีความสุข ฉันจะทำลายความสุขทั้งหมดที่แกมี